แต่แต่ว่าเขาก็อาจจะ อ่ะทีนี้อ่ามีอีกอีกอันนึงครับที่ได้รับโหวตสูงเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเป็นประเด็นสุดท้ายก็ได้ครับ ที่เดี๋ยวลองมาช่วยกันตอบผู้ฟังดูนะครับเพราะเนี่ยที่ผม แชร์ขึ้นให้เนาะนะครับเขาก็ถามว่าอ่ะ พวกเราคิดว่าไอการสร้างสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยนะครับหมายถึงที่จะขยายเนี่ยเนาะหมายถึงก็น่าจะหมายถึงอย่างนั้นว่ากรณีที่เอกชนประมูลได้แล้วเนี่ยนะครับ รัฐก็เตรียมสร้างรันเวย์เนาะและเอกชนก็เตรียมลงทุน terminal concourse อะไรพวกนี้นะครับ will pose a over capacity threat อ่า คือมันจะทำให้มัน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือมันจะทำให้มัน over supply หรือเปล่า หมายถึงว่า มันมันก็มีอยู่แล้วเนี่ยทั้งทั้งอะไรอ่ะสุวรรณภูมิทั้งดอนเมืองเออมีอู่ตะเภาแล้วก็ด้วยวิธีคิดเดียวกัน ว่าเนี่ยอ่า similar to plan of building second เชียงใหม่อ่ากรณีสนามบินเชียงใหม่ที่สองกรณีสนามบินภูเก็ตนะครับหรือแม้แต่อ่าเรื่องของการที่มี กรมท่าเนาะก็เคยมีแผนรับฟังความเห็นไปว่าจะสร้าง จะสร้างสนามบินนครปฐมเออก็พูดง่ายๆคืออันนี้เขาอาจจะ concern ในเรื่องของว่า เอ้ยมันพอแล้วไหมอ่ะมันเยอะไปเปล่ามันมากไปเปล่ามัน over capacity ไหมอะไรไหมครับ ไม่ทราบ ท่านไหนอยากแชร์ได้บ้างครับประเด็นนี้มุมมอง เอา สายการบินก่อนได้ไหมสายการบินอ่าในฐานะ เพราะว่าถ้าจะ over capacity แต่ว่าว่า demand มัน มันไม่มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก supply คุณจะเยอะไปไหนอ่าในมุมมองของฝั่ง demand เองมอง
อืม ผมเชื่อว่าว่ายังไงคนก็ต้องการการเดินทาง เหตุผลหนึ่งที่ที่ที่เราพยายามพัฒนาอุตภเปาเนี่ยผมผมคิดมองมองคิดในแง่ดีอะนะครับ ผมคิดในแง่ดีก็คือก็คือว่าเราเห็นว่าสุวรรณภูมิมันเต็ม นะครับดอนเมืองมันเต็ม ก็เลยก็เลยก็เลยมีความคิดว่า ไม่ว่าจะเป็น นครปฐมหรือว่า หรือว่าอู่ตะเภาที่มีอยู่แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงที่จะใช้ใช้เขาได้อย่าง ให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ให้มันให้มัน
อืม
full capacity ได้สักที นะครับแล้วจนต้องมีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายเพื่อ เพื่อบิวให้มันเกิดขึ้นให้ได้
อืม
นะครับคือโดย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 ส่วนตัวผมผมมองว่า ไอโอกาสที่มันจะเกิด over capacity เนี่ย ผมเชื่อผมเชื่อว่ามันมี แต่ถามแต่แต่ที่มันต้องถามต่อไปคือมันมีในอีกกี่ปี เพราะว่าเพราะว่าในในจุดที่เราถามกันอยู่ว่าเราจะพัฒนาอุตภเปาได้เมื่อไหร่เนี่ยก็เพราะว่าเราจะเอามาแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับสุวรรณภูมิและดอนเมือง แล้วเราก็มีสามสนามบินรถไฟเชื่อมสามสนามบินก็เพราะว่า ผมผมว่ามันเป็นมันเป็นคำตอบของของโจทย์ที่มันมีอยู่ครับ
อืม
ครับถามว่า over capacity มันมันมันจะมันมันจะเกิดขึ้นได้ไหมเนี่ย
จะ
เป็นไปได้ผมแต่ผมว่าอีกนาน
มีทั้งสองกลุ่ม อืม
<laughs> ผมว่า
อืมอืมอืม
ผมว่า ผมว่าผมว่านาน
อืม
นะครับคราวนี้แต่ว่าคำถามต่อไปก็คือมันคุ้มไหม กับการลงทุนที่จะมีอู่ตะเภาอันนี้ก็ ผมปลายเปิดไว้แล้วกันผมผมผมยังไม่ได้ศึกษามันอย่าง
อืมอืม แต่เอกชนเขาเทตั้ง ห้าแสนล้านใช่ไหมถึงสามแสนล้านก็แสดงว่าเขาก็คงมองว่าคุ้มมั้งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ที่ประมูลได้ก็เท่าไหร่จำไม่ได้อืม
ก็ ก็มันมันมันก็อยู่ที่ว่า วางโปรเจกต์กันไว้แบบไหนเลยครับสมมติผมบอกว่า
อืม
พรุ่งนี้มันเราเราสามารถเห็นเอาไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วกัน หลังโควิดวันแรกที่โควิดทุกอย่างมันหายไปเนี่ย เราเห็นอู่ตะเภา เราเห็นชางฮีมาตั้งอยู่ตรง location ที่อู่ตะเภาอยู่ ผมก็เชื่อว่าทุกคนยิ้มแล้วก็บอกว่าโอเคมันดีมากเลย
อืมอืม
แล้วก็ ก็จะรองรับได้มหาศาล บวกบวกกับมีสามสนามบินรถไฟเชื่อมสามสนามบินแล้วด้วยนะครับ
อืม อืม
นะครับแล้วถ้าเราวาง position อู่ตะเภาเป็น เป็น connecting คือผมบอกว่ามันคือชางฮีเนี่ย เป็น connecting เนี่ย ผมว่ามันก็มันก็เกิดขึ้นได้แล้วมันก็สามารถ ขโมย ขโมย ชางฮีมาอยู่ที่ ที่ ชลบุรีได้ ระยองระยอง
อืม อืมอืม
ไม่รู้จะไม่รู้ไม่รู้ตอบคำถามหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามัน
แต่แต่ อืมอืมอืมครับแล้วพี่กันพี่กันมองไงพี่อันนี้
เอ่อประเด็นประเด็นแรกเห็นด้วยกับคุณเต้ยหลายหลายหลายมิติฮะ
อืมอืม
ผมผมชอบที่ ที่คุณเต้ยพูดว่าเราเอาสิ่งที่มีมามาทำประโยชน์นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าผมเห็นด้วยประเด็นแรกคือ การนำอู่ตะเภามาใช้ประโยชน์ เพื่อประเทศชาติเนี่ยผมว่าน่าน่าจะเป็นสิ่งที่ที่น่ายกย่องนะครับเรื่องแรกเพราะว่าคือลำพังที่ จะมีทรัพยากร ที่มีมูลค่าขนาดนั้นแล้วใช้ เล็กๆน้อยๆผมคิดว่ามันมันไม่คุ้มค่าเพราะฉะนั้นการมี การให้ ให้กลุ่ม กลุ่ม ยู บี เอ ใช่ไหม ยู บี เอ ไปประมูลได้แล้วก็ไปพัฒนาเนี่ยผมผมเชื่อว่ามันดีมากนะครับ ประเด็นแรก แล้วก็ ประเด็นที่สองผมที่ชอบอีกเหมือนกันก็คือว่าผมว่าอู่ตะเภามีศักยภาพในการที่จะเป็น connecting airport จริงๆ ด้วยความที่ผมเชื่อมั่นใน ในจุดยุทธศาสตร์ของอู่ตะเภาที่ ที่มันมี มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ แล้วก็แต่ถ้าพูดไปถึงสนามบินอื่น ๆ ที่ที่อยู่ในคำถามเนี่ย ในมุมมองส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็น อาจจะเฉยๆนะครับ เพราะว่าเพราะว่าก็กลับมาที่เดิม ผมผมคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีทรัพยากรจำกัดครับ ประเทศเราเนี่ยมีทรัพยากรจำกัด แล้วก็ทรัพยากรที่เรามีณปัจจุบันเนี่ย มันมีมากอยู่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่เราไม่ ไม่พยายามที่จะมา pooling กัน ไม่พยายามที่จะ joint use กันเนี่ย ผมว่ามันก็ มันก็กลายเป็นภาระทางภาษีของประชาชนไปเปล่าๆในภาพกว้างๆนะผมไม่อยากจะพูด
อืม อืมอืม
ก่อน แต่ว่ามันเป็นอย่าง
อืม
เพิ่มอีกนิดนึงอะครับโอ้ยโทษครับพี่พี่พี่สกันจบยังครับโทษที
เอ่อ ครับเชิญนะเชิญ
มันมันก็ยิมันคือคืออู่ตะเภาแอร์พอร์ตมันไม่ใช่แค่ terminal อะครับ แต่ถ้าถ้าตามถ้าเอาตามโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยจริงๆมันก็มีเรื่อง เอ็ม อาร์ โอ เข้ามาเกี่ยวอีก ครับแล้วแล้วแล้วถ้ามองภาพใหญ่ของการขนส่งเนี่ย มันก็เชื่อมกับทางทะเล
ครับ
นะครับคือคือคือจุดแข็งมันจุดแข็งโดย location เนี่ยมันมี
ครับ
ครับ
ด้วย
ครับ
แล้วก็
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่การมีอ่า
อีกอันที่เห็นด้วยมากๆนะครับ ที่ที่ผมเห็นเห็นด้วยมากๆในในมุมมองส่วนตัวคือ มันควรจะมีสนามบิน อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ขอย้ำอีกที คือผมไม่มองว่าอู่ตะเภาเป็นเป็น เป็น catchment area กับ อันเดียวกับกรุงเทพ อันนี้ส่วนตัวในมุมมองของ ตัวเองนะ เพราะผมว่าระยะทางมันมันเกินไกลเกินกว่าที่ ที่ที่ทางทฤษฎีที่ผมเรียนมา แต่พอยผมคือว่าผมผมคิดว่ากรุงเทพควรจะมีสนามบินอีกสักแห่งหนึ่งนะครับ เพื่อรองรับ จี เอ นะครับ อันเนี้ยซึ่งจะเป็นนครปฐมหรือเป็นเป็นตรงไหนก็ก็แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะมี และจริงๆก็คือว่า รอบๆกรุงเทพในระยะทาง ห้าหกสิบ กิโลเนี่ยมีสนามบินที่ที่มีศักยภาพศักยภาพพร้อมที่จะพัฒนาได้เนี่ย มากพอสมควรนะครับ
อืมอืม
ก็ ในตัวในส่วน
ครับ
อันนี้
มาละ ครับครับ แล้วอาจารย์ประเสริฐมองมองไงครับว่ากลไกรัฐในการตัดสินใจในการ ในการอะไรในการตัดสินใจว่าอะไรคืออะไรเนี่ยมัน
ไม่อาจารย์ คือเนี่ยเรื่องเรื่องอุตภเปาอาจารย์ก็น่าจะรู้ดีนะ อาจารย์ก็ทำ เรียกอะไรนะ Airport Master Plan ใช่ไหม ก็ไอ้ค่าสัมประสิทธิ์อะไรของอาจารย์เนี่ยผมเรียกไม่ถูกนะ ก็ที่อาจารย์ทำมาตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม
อ่ามันมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงเทพใช่ไหมที่ต้องมีสนามบิน
ครับครับ อืม
แห่งที่สามใช่ไหม
อืม
แต่ในณขณะนั้นเนี่ยอุตภเปาเนี่ย ก็แทรกเข้ามาซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นเป็นประเด็นทางนโยบายโดยแท้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูเรื่องค่าสัมประสิทธิ์อะไรหรอกก็นโยบายมาก็จะพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นแหละ อ่ามันก็มา เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไอ้ตัวไอ้ไอ้งาน Airport Master Plan ที่อาจารย์ดูอยู่แหละตอนนั้นน่ะถ้าที่ผมจำได้นะก็โอเคมันมันก็เป็นไอ้นี่ก็คือมันก็ย้อนกลับมาประเด็นแรกๆที่เราคุยกันน่ะนโยบายนำใช่ไหมทีนี้นโยบายนำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะต้อง
ครับครับ อืม
คือหนึ่งบางคนอาจจะบอกนโยบายมันต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูล ใช่ไหมแต่ข้อมูลที่อาจารย์ศึกษามันมาทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงเทพอ่ะ แต่อันเนี้ย อาจจะอยู่บนข้อมูลอื่นที่ไม่ใช่ข้อมูลเรื่องการบินอาจจะข้อมูลเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจอะไรแถบ พื้นที่โซนนั้นอ่ะโอเคก็ก็ไม่ได้ว่ากันก็โอเคก็ก็ก็พัฒนาไป นะซึ่ง ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็จะดันอะไรก็ดันผมก็ห่วงว่าก็ก็ก็อยากให้ไปได้ด้วยดีแหละเพราะนั้นมันก็ ลงทุนมหาศาลใช่ไหม ส่วนกรณี
อืม
ไอ้ นครปฐม ซึ่งผมเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยน่าจะพยายามจะผลักดันไปสนามบิน จี เอ นะ ทีเนี้ยแต่พอพอจะเป็นสนามบิน จี เอ มันทำทั้งทีแล้วมันก็ขอแถมมั่ง ในความเข้าใจของผมนะ เออพอทำทั้งทีรัฐลงทุนทั้งทีรัฐก็ต้องเออใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่าจาก จี เอ ก็เออขอแถมเป็นสนามบินพาณิชย์แต่แหละ มันก็มันก็งอกงานงอกมาในความเข้าใจของผมนะซึ่งซึ่งซึ่งการศึกษาเนี่ยมันมันต้องต้องไปว่ากันทางเทคนิคอะว่าจริงมันดูแค่พื้นที่ข้างล่างหรือดูพื้นที่จราจรข้างบนด้วยมันจะบินได้จริงไม่ได้จริงอะไรก็ว่าไป
อืม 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 อืมอืมอืม
นะ ซึ่ง ก็ย้อนกลับมาประเด็น จี เอ ก็คือเรายังไม่ชัดเจนในเรื่องนโยบาย จี เอ เลย ครับ
อืมอืม
ถ้าเกิดเราบอกเราอยากจะดันเรื่อง จี เอ แล้วถ้านครปฐมเป็นส่วนหนึ่งเนี่ย มันต้องมาเซตเรื่องนโยบาย จี เอ ก่อนหรือเปล่าว่าจะเอาไงกับ จี เอ จะมีที่ไหนยังไงบ้างหรือไอ้ที่คนที่คนเขาช่วยๆกันทำเป็นร้อยแห่งทั่วประเทศเนี่ยเฮ้ยเราจะเอายังไงกับมันเราเรามองว่าไอ้พวกนี้เป็นเรื่อง เรื่อง เรื่องไม่พึงปรารถนาหรือหรือมองว่าจริงๆสนามบินที่มีเป็นร้อยแห่งทั่วประเทศเนี่ยอันเนี้ยเอกชนเขาทำแทนรัฐนะโดยที่รัฐไม่ต้องทำอะไรเลยรัฐก็แค่อนุญาตก็ไปตรวจเขา ใช่ไหมคือคือก็ต้องมากลับมาคุยเรื่อง จี เอ กันนะว่าว่าเฮ้ยเราอยากมองเห็น จี เอ ของประเทศเป็นไงสนามบินอยู่ตรงไหนบ้างตรงไหนเป็นสนามบินต้องอนุญาตไม่ต้องอนุญาตอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะใช้กฎเกณฑ์เดียวกันหมด แล้วก็ ต้องมองว่าคนที่เขาทำสนามบินเนี่ย เขา เขาทำให้รัฐนะ คือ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 รัฐก็ไปใช้ได้นะ เออแล้วจะส่งเสริมเขายังไงหรือจะอยู่ด้วยกันยังไงโดยที่รัฐไม่ต้องออกตังค์อ่ะ
อืม อืม
แต่แต่ก็ไม่ควรจะเป็นอุปสรรคกับเขามากนักใช่ไหม
อืม
เนี่ยผมผมผมมองประมาณนี้ครับ
ครับครับ
ผมผมขอนิดเดียวครับพอดี ด้วยความที่มาจากภาคความมั่นคง มาก่อนผมเข้าใจมุมมองของรัฐที่ที่เป็น ที่มีรากฐานมาจาก กองทัพอ่ะผมคิดว่าเพราะนั้นมุมมองของรัฐแบบนี้ก็จะกังวลเรื่องของ safety security สูงมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมผมถึงพยายามจะเอ่ยว่าณช่วงเวลานี้ ผมคิดว่า mindset ของ ของของรัฐ ต้องต้องพยายามเปลี่ยนนะครับ พยายามเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะว่าผมว่าทรัพยากรทางด้านการบินเนี่ย มันกองอยู่กับภาครัฐเยอะ นะครับ
อืม
ภาครัฐที่ไม่ใช่อย.นะครับอย่างที่ทราบผมผมเชื่อว่า ทุกท่าน สามสี่ ท่านเนี่ยคือมีความรู้ แน่นอนเรารู้ว่ามีสนามบินที่มีศักยภาพสูงมาก เหลืออีกหลายที่ที่ที่มัน ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่อันนี้ผมพยายามที่จะ พูดบ่อยซึ่งจริงด้วยความรักเลยแหละผมคิดว่าถ้า ผมถึงชอบอู่ตะเภามากผมว่าอู่ตะเภาเนี่ยเป็นโมเดลที่ดีที่ทำให้เอกชนไปช่วยดูแลสนามบินให้กับภาครัฐนะครับถึงเวลาที่ภาครัฐอยากจะใช้ก็มีสล็อตที่จะลง รันเวย์ก็ beautiful ตลอดเวลาพร้อมใช้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของ เรื่องของการซ่อมบำรุงเรื่องของอะไรอย่างนี้ผมคิดว่ามันเป็นโมเดลที่ที่เหมาะกับประเทศเล็กๆที่มีทรัพยากรจำกัดอย่างเรานะครับยิ่งเราแบ่งเค้กกันมากเท่าไหร่เนี่ยทรัพยากรมันก็ มันก็ไปกองหนึ่งคือไม่ได้ถูกใช้งานกับสองคือถึงเวลาจะใช้มันก็ไม่ได้พร้อมใช้เพราะคุณไม่ได้มี recurring cost ที่จะไปดูแลทุกสนามบินมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่ผมอยากให้ อยากชวนกันไปมองก็คือในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่ก่อนหน้าโควิดเนี่ยมีการเติบโตสูงมากนะครับในขณะที่สนามบิน ทั้งอุดรทั้งขอนแก่นเนี่ย ค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับด้วยความที่ตัวอุดรเนี่ยก็ก็อยู่กับกองทัพอยู่แล้วขยายอีกสักนิดนึงผมคิดว่ามันก็เต็มอยู่ดีคือมันน่าจะมีน่าจะลองช่วยกันหาสนามบินยุทธศาสตร์ใหม่ๆให้กับภาคอีสานเพราะอะไรเพราะ เพราะว่าพอเราข้ามไปดูฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคือเขาแทบจะไม่มี ไม่มี ไม่มีสายการบินที่ไปยุโรปเลยเพราะนั้นคือถ้าเราสามารถทำสนามบินหลักให้อยู่กลางภาคอีสานได้อีกสักอันเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะแบ่งเบาภาระของสุวรรณภูมิได้ได้ดีครับก็อันนี้ก็พยายาม
อืมอืม
ไอ้ไอ้สนามบินโบราณที่อเมริกามาทำให้ไทยเนี่ยที่ผมเคยได้ยินเนี่ยมีสองที่ใช่ไหมครับ
ครับมอง
ที่ขอนแก่นกับที่อุตภเปาใช่ไหม
โอ้มีเยอะ
ที่ตัวหลักๆอ่ะ
มี ที่ครับอาจารย์
มีหลายที่อ่ะอ๋อ
ครับ เป็นเป็นสิบแห่งครับเป็นสิบแห่งครับซึ่งซึ่งแต่ละแห่ง
แล้วเครื่องใหญ่ๆลง
อืมอืม
เครื่องใหญ่ๆลงได้นี่ลงได้ทุกที่เลยใช่ไหม
คือ ถ้าถ้าผมยกตัวอย่างเนี่ยคือ สนามบินน้ำพองนะครับมันจะอยู่ตรง
อ่าน่าขอนแก่นไงอืม
อยู่ใจกลางระหว่างสกล อุดร ขอนแก่นนะครับอยู่ใจกลางเลยตอนนี้เป็นเป็นป่าเสื่อมโทรมอยู่เอ่อ sizing runway
ก็เนี่ย ที่ ที่ที่ผมจะถามก็คืออันนี้แหละว่าเอาวก็เรามีอุที่เราบอกว่าเอาของของเก่ามาทำเนี่ยอุตภเปาที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอาก็น้ำพองก็มีใช่ไหมจะเอาจะจะดันกันอย่างนี้เหรอเอาไหม
ครับ ใช่ ก็คือผมผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องของนโยบายมามาก่อนนะครับทีนี้
อืม
แล้วจริงๆไม่ได้มีแค่นั้นนะครับผมว่ามันมีอีกหลายสนามบินที่ที่ถ้าถ้าใครมองผมว่า มันมีอีกเยอะเพียงแต่ว่าเวลาเราเวลามันเป็น centralized การควบคุมจากส่วนกลางเนี่ยผมว่าส่วนกลาง ไม่สามารถคิด คิดได้ครอบคลุมถ้าถ้ามองอู่ตะเภาเป็นโมเดลที่
เชิงพื้นที่อืมอืม
ถ้ามองอู่ตะเภาเป็นโมเดลที่ดีเนี่ยผมว่าให้ลอง decentralize ให้กับ ให้กับหน่วยงาน ระดับจังหวัดหรือภูมิภาคต่างๆเขาลองไปไป ไป exercise ดูก็น่าจะเป็นประโยชน์ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นขอนแก่นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่า ในภาค ของการบริหารจังหวัดเขาเนี่ยภาคเอกชนตัวเอกชนเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากเลยเพราะฉะนั้นคือมันก็เลย
คือคือไอเดียเนี้ยมันมีแล้วอาจารย์แต่มันไม่สำเร็จไงฝ่ายนโยบายเขาไม่เอาด้วยไงก็ไอ้เรื่องขอนแก่นเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะก็มี
ผลักดันให้
ก็จะมีเสนอเสนอไปรัฐบาลชุดก่อนไม่เอา ก็อาจจะไม่ไว้ใจ ว่า ใครทำแต่จริงๆ จริงๆใครทำมันก็ก็ก็คนไทยทำนะผมว่า <laughs> เอโอทีก็ก็ก็คนไทยอ่ะก็ก็สร้างมาตรฐานมันขึ้นมาคือจะเปลี่ยนหน่วยงานก็มันก็ต้องไปฝึกฝนอะไรกันนะเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ ใช่ไหมมัน
อืมอืมอืม
เออแล้วแล้วประเด็นเรื่องความมั่นคงเนี่ย คือผมก็เข้าใจทาง สรันนะเอ๊ะสกลนะใช่ไหม อ่า คือคือ คือฝ่ายความมั่นคงถ้าขอได้นะอย่ามองว่าประชาชนเป็นศัตรูเลยนะ คือคือคือถ้ามามองว่าถ้าประชาชนหรือเอกชนทำแล้วเป็นภัยต่อความมั่นคงเนี่ยมันมันก็จะอีหลักอีเหลื่อกันแบบนี้ทำได้บ้างไม่ได้บ้างติดติดขัดขัดจริงๆก็ ถ้าถ้า mindset ก็คือทุกคนเป็นคนไทยนะก็มาช่วยกันทำเรื่องพวกนี้อะไรติดขัดอะไรเอ่อ concern อะไรก็ก็อยู่ด้วยกันน่ะคือถ้า mindset มันเป็นอย่างเงี้ยมันมันก็จะจะไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลมากว่าประชาชนคือศัตรูอ่ะอันนี้พูดพูดแบบ พูดพูดแบบในมุมที่ผมก็รู้สึกนะว่าบางทีแหมมันมันบางอย่างมันก็เกินไปนะ
จี เอ ก็จะเกิดได้ยากเลยครับพี่นาวต้องมีคำถามหนึ่ง
ครับ
ถามพี่นาวบ้างพี่นาวพี่นาวคิดว่า อู่ตะเภาเนี่ยจะเป็นชางฮีได้ไหมครับ ขอความเห็นจาก
คือ
จาก
ต้องดีกว่าต้องดีกว่าครับ
อยากอยากรู้เอาเอาแค่เอาแค่เหมือนก่อนนะครับยังไม่ยังยังไม่อยากมองว่าจะดีกว่า
เฮ้ย ดีกว่า
เอาขอขอขอ
ก็จริงๆ ถ้าถ้าเอาเอาก็อยู่ที่ว่าจริงๆจะเป็นได้ไม่ได้เนี่ยคือถ้าเป็นสนามสนามบินรัฐเราก็เราก็ยังกังวลเนาะว่าว่าเนื่องจากรัฐเวลาตัดสินใจมันก็มี มีประเด็นหลายประเด็นนะที่บางทีมันไม่ใช่เป็นประเด็น ประเด็นด้านที่ควรจะเป็นอย่างเดียวแต่พอมันเป็นเอกชนมาสัมปทานเนี่ย คือพี่ก็ค่อนข้างเชื่อนะว่าว่า แล้วแล้วจริงๆเท่าที่จำได้เนี่ยในกรอบสัญญาที่กระทำกับเอกชนเนี่ยนะ เป็นสัญญาแรกนะคือโอเคว่ากปทยังไม่ได้มีมาตรฐานไปกำกับแต่ว่า E ในสัญญานั้นนะที่ อี ซี ไม่รู้ว่า อี ซี หรือทัพเรือนะเขียนไว้เลยนะครับเขามีมันมีเงื่อนไขเรื่อง level of service ด้วยนะอันนี้อันนี้ต้องปรบมือดังๆให้ก็เลยมีการกำหนดในเรื่อง level of service เป็น criteria หนึ่งในในในสัญญาของการบริหารสนามบินด้วยไม่ได้มีแค่เรื่องว่าต้องจ่ายตังค์ต้องส่วนแบ่งให้อะไรให้พวกเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคือคือก็เชื่อว่าว่าโอเคว่าอย่างบางกอกแอร์เวย์เองก็ต้องบอกก่อนว่า ก็ไม่ได้ก็คือฝีไม้ลายมือเขาก็จะอยู่ในสนามบินที่ที่เราก็จะเห็นรูปแบบที่สเกลค่อนข้างค่อนข้างเล็ก แต่ว่าก็เชื่อว่าพอเป็นเอกชนปั๊บแล้วบวกกับเท่าที่เราได้ยินข่าวว่าเขาก็จะทำ management contract นาริตะมาอะไรมาเนาะนะครับคือคือเชื่อว่าด้วยด้วยโครงสร้างเขาอะ ทำให้เขาปั้นอู่ตะเภาได้ได้ ในความพิเศษเชื่อว่าเขาโอเคว่าโดยสเกลมันอาจจะอาจอาจจะยังไม่ไม่ได้แข่งกับชางอีโดยตรงแต่เชื่อว่าเขาจะหาจุดที่ ที่จะทำให้เขาเขาเขาสร้างความแตกต่างแล้วเขาก็ดึงอะไรที่น่าสนใจมาได้ผมคือเห็นด้วยกับพี่สกันว่าว่าในมุมมองส่วนตัวเชื่อว่าอู่ตะเภา catchment area ไม่ ไม่น่าจะไม่น่าจะมาถึงกรุงเทพนักยกเว้นว่ามันมี player ใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่นสมมุติ Air Asia X ทั้งกรุ๊ปนะไม่ได้เฉพาะไทย Air Asia X นะ คุยกันเลยว่าโอ้ยทุกแอร์เอเชียนะบินป้อนไปที่อู่ตะเภา แล้วแอร์เอเชีย X เนี่ยอยู่ที่อู่ตะเภาแล้วบิน medium haul long haul คือไม่ว่าจะไปไหนคุณจะไปยุโรปคุณจะแอร์เอเชียไหนจากอินโดจากอะไรเนี่ยคุณมาเจอที่อู่ตะเภา แล้วอู่ตะเภาก็จะเป็นก็จะก็จะ replace Middle East ไปเลยนะเราจะมี low cost long haul ที่เป็นโมเดลที่อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่แอร์เอเชียก็ได้อาจจะเป็นที่อื่นก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่อะไรคล้ายๆเงี้ยแล้วด้วยศักยภาพของเขาอ่ะก็เชื่อว่าแหละเขาก็ แค่ว่าโอเคสเกลมันคงจะไม่ใช่แบบโอ้โหเป็นเป็นเป็น hub ขนาดใหญ่ที่จะที่จะที่จะเทียบชั้นหรือแต่มันจะมีความแตกต่างที่พิเศษแล้วก็แล้วก็น่าจะทำได้คล่องตัวกว่าดีกว่าเร็วกว่า ก็สุวรรณภูมิก็เชื่อว่าเขาพยายามทำแต่ก็ด้วยความที่เป็นโครงสร้างรัฐนะ ที่พี่กันว่ามันก็ก็ ก็ในอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะว่าเพราะว่าเขาเขาพึ่งใน catchment area เองได้ไม่มากนักยกเว้นว่าเขาจะก็ต้องปั้นความเป็น connecting นี่แหละ ครับ
จุดจุดที่น่าสน
เห็นด้วยครับเห็นด้วยเลยครับ
ผม ผมว่า เข้าใจว่าอู่ตะเภาเนี่ย น่าจะระยะ medium long haul เนี่ยอาจจะแตะถึงตุรกีพอดีเลยนะ
ใช่ แล้วแล้วแล้วถ้าโคกับตุรกีนะอันนี้อันนี้ได้ยินมาจากอดีตอดีตผู้บริหาร
ถ้า
ท่านหนึ่งของวงการบินท่านพูดน่าสนใจมากว่าการต่อเครื่องเข้ายุโรปที่ตุรกีเนี่ยดีกว่าต่อที่อาบูดาบีโดฮาเพราะมันหลับเต็มอิ่ม
ถ้า ถูก
มันหลับแล้วคือไอ้ถ้าไปต่อดูไบเนี่ยมันห้าชั่วโมงหกชั่วโมงปลุกกูละกูต้องตื่นละต้องลงไปต่อเครื่องละแต่ตุรกีเนี่ยมันบินประมาณเก้าใช่ไหมตามไม่ผิดนะเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงอ่ะคือมันหลับหนึ่งอิ่มอ่ะแล้วตื่นมาต่อเครื่องอีกสามสี่ชั่วโมงไปได้ยุโรปไปได้หมดเลย อันนี้อันนี้ก็อีกโมเดลหนึ่งถ้าถ้าทำ partner กับตุรกีเนาะ
ใช่ครับจุดแข็งเนี่ยคือด้วยความที่ตุรกีเกิดเนี่ยถ้าอู่ตะเภา ไปด้วยกับ ผมว่าเป๊ะเลย challenge ตะวันออกกลางได้สบายๆครับ
งั้นเราต้องเจรจาดูออฮับ <laughs> ก่อนสิงคโปร์นะครับ
มาบอกบอกให้ให้อู่ตะเภาเป็นเป็นเป็น low cost long haul hub เออคุณก็ คุณก็คุณก็เก็บ full service ไปอะไรอย่างนี้เจรจาอีกรอบ
แต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้อง คือต้องหวังว่าดีกว่านะถ้าคำถามของของของเต้ย ต้องต้องเชื่ออย่างนั้นน่ะเราทำทั้งทีก็ต้องดีกว่าใช่ไหมจะดีกว่ายังไงก็ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไม่รู้ว่าแต่เมื่อถ่วงน้ำหนักแล้วต้องต้องวัดแล้วต้องต้องไม่น้อยหน้ากว่าแล้วคุณทำทีหลังด้วย ใช่ไหมคุณทำทีหลังคุณก็ใส่อะไรได้ได้ดีกว่า
อยากอยากเห็นอย่างนั้นครับอยากเห็นว่าพอสร้างเสร็จแล้วก็เต็มแล้วอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันคือการขโมยมาไม่ได้เราไม่ได้บิวอะไรใหม่นะครับ มันคือการขโมยมาว่า ยังคือคือทุก airport มีมี มีข้อได้เปรียบในเรื่องของระยะทางอยู่แล้วครับเพราะว่ามันบินกันทั่วโลก แต่ผมเชื่อว่าประเทศไทยเป็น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 จุดที่ คิดว่าได้เปรียบกว่าสิงคโปร์ด้วยความเคารพ
ซึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ไอ้อุตภเปาเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปดูเรื่องนโยบาย
ด้วยความเคารพสิงคโปร์
สิทธิการบินอันเนี้ยมันมันมันเลี่ยงไม่ได้ว่าว่าจะจะให้ใคร คือถ้าคุณหาสายการบินที่ที่ใหญ่มาเป็น เป็น host ใช่ไหมเป็นเป็นเจ้าภาพของของ hub อุตภเปา อ่าไอ้แบบเนี้ยมันก็ก็พอได้แต่จะหาใครอ่ะ จะหาของ
อืม
ของสายการบินไทยเหรอหรือจะต้องหาของสายการบินต่างชาติมาหรือหรือยังไงคือถ้าสายการบินไทยไม่ไม่เอากับเขาเนี่ย
อืม
ใหญ่ไม่พอเนี่ยมันก็สเกลมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้า
ผมเชื่อว่ามีคนเอานะครับ ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อว่ามีคนเอาครับแต่ว่าก็ก็ต้องสร้างความ
แต่
ไทยแอร์นะไทยไทยแอร์ใช่ไหมไทยแอร์
มั่นใจว่า เราไม่ทราบเหมือนกันครับพอดี แต่แต่ต้องสร้างความมั่นใจด้วยว่าเราเราจะเห็นชางฮีที่ดีกว่าชางฮีอย่างเงี้ยครับผมว่ามีคนเอา
แต่เดี๋ยวก็มีประ อืม
ครับ แต่ว่า
นะก็ก็ไปปรับเรื่องเรื่องนโยบายสิทธิการบินด้วยนิดเล็กนิดหน่อยแล้วแต่ว่าจะจะไปเน้นเสรีภาพอะไรด้วย
จะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็
ครับ ครับ